หัวใจวายค่ะ หัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลว หรือว่าการที่หัวใจหยุดเต้นไปเนี่ย เชื่อได้ว่า เรามักจะคิดว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นกับเรา มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะ นี่เองก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนค่ะว่าเรื่องของหัวใจเนี่ยมันไม่น่าจะต้องเกิดขึ้นกับนี้อย่างแน่นอน แต่ด้วยโรคหัวใจนี่แหละค่ะ ตอนนั้นที่นี้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบกระทันหัน แล้วก็เฉียบพลันนะคะ ทำให้ มันเป็นเรื้อรังแล้วก็มีอาการค่อนข้างรุนแรง จนช่วงหนึ่งที่มันพีคมากๆอะค่ะ พีคมากๆคือมันเต้นผิดจังหวะมากๆ แบบไม่เป็นจังหวะเลยว่าง่ายๆ ทำให้เคยขับรถแล้วอยู่ดีๆเครื่องดับไหมคะ มันจะมีอาการของเครื่องยนต์ก่อนที่จะดับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่า สัญญาณของมันที่บ่งบอก ตอนนั้นน่ะนี่ก็ รู้สึกเลยว่า เออ มันอาจจะเป็น วันนี้น่าจะไม่รอดนะคะ มันทำให้นี่เข้าใจถึงที่เขาคุยกันว่า จริงๆแล้วชาตินี้กับชาติหน้าเนี่ยมันห่างกันนิดเดียว ถ้าใครที่เคยอยู่ในช่วงเวลาที่คุณเป็นโรคหัวใจด้วย และอยู่ในช่วงเวลาที่วิกฤต เชื่อได้เลยว่าต้องเคยผ่านความรู้สึกแบบนี้มานะคะ หัวใจวายสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ควรที่จะต้องตรวจเช็ค เริ่มตรวจเช็คกันได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่นี้มีอาการมากๆเนี่ยจนทำให้นี้ต้องตัดสินใจที่จะลาออกจากงานนะคะ ตอนนั้นนี้เป็นผู้จัดการ บริหารพัฒนางานระบบซอฟต์แวร์ ค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะเครียดมาก และความเครียดนี่เองนะคะ ที่มันเป็น สาเหตุของโรคหัวใจในหลายๆคนเลย รวมถึงถ้าใครมีภาวะโรคหัวใจซ่อนอยู่เนี่ย แล้วมันมีความเครียด เราเครียดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ เหมือนเป็นตัวจุดระเบิดเลยค่ะ ทำให้อาการเนี่ยแสดงขึ้นมานะคะ ตอนนั้นนี้ก็เป็นค่อนข้างมาก จึงต้องตัดสินใจลาออกจากงาน เพราะว่าถ้าเรายังทำงานอยู่ เรารู้นิสัยของเรา เราก็จะเต็มที่กับงาน แล้วเราก็จะเครียด เริ่มจากเครียดรู้ตัว กลายเป็นเครียดไม่รู้ตัวนะคะ จนทำให้เกิดความเครียดสะสมขึ้นมา สำหรับเรื่องของหัวใจวายค่ะ เป็นอะไรที่ หลายๆคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะคะ คงไม่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าแล้วถ้ายิ่งถ้าคุณเนี่ยเคยเป็นคนที่ เป็นกรดไหลย้อนมาก่อนนะคะ เคยมีอาการจุกแน่นกลางอก เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนมาก่อนเนี่ย แล้วพอถึงวันที่มันมีสัญญาณเตือนโรคหัวใจวายเข้ามา คุณอาจจะแยกไม่ออกนะคะว่ามันคือโรคอะไร ใช่เลยค่ะ ถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนมาก่อนเนี่ย แล้วเคยมีอาการจุกแน่นหน้าอก วันที่มีอาการของหัวใจวายเข้ามา มีสัญญาณเตือนเข้ามาเนี่ย ถึงวันนั้นคุณอาจจะแยกมันไม่ออกก็ได้ แล้วยิ่งพอคุณไปโรงพยาบาล ไปเจอคุณหมอ ไปเล่าอาการให้คุณหมอฟัง พร้อมกับคุณหมอก็เปิดประวัติคนไข้ดู พบว่าคุณเคยเป็นกรดไหลย้อนมาก่อน มันอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้น การที่ เราต้องหมั่นสังเกตร่างกายเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ สังเกตตั้งแต่ตอนที่ยังปกติอยู่นี่แหละค่ะ เพื่อที่จะเวลาที่มันไม่ปกติขึ้นมาเนี่ยเราจะได้แยกมันได้เร็ว ที่นี้เนี่ยก็จะบอกกับหลายๆท่านรวมถึงผู้ป่วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เข้ามาปรึกษาค่ะ นี่จะบอกกับทุกท่านว่าควรจับชีพจรให้เป็นก่อนเลยอันดับแรก เพราะอะไรเมื่อเรามีหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นนะคะ แล้วเรารู้ว่าภาวะหัวใจเต้นผิดปกติของเราเป็นอย่างไรเนี่ย เมื่อวันที่มันผิดปกติขึ้นมาเนี่ย เราก็จะแยกมันได้ทันทีว่า เออหัวใจเราชีพจรเราเนี่ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วนะคะ และที่สำคัญเมื่อเราไปโรงพยาบาลเนี่ยข้อมูลนี้มันจะเป็นข้อมูลที่เราใช้คุยกับคุณหมอได้เลย เพราะวันที่เราไปโรงพยาบาล อันดับแรกคุณหมอก็จะให้เราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่ง มันจะตรวจไม่เจอหรอกค่ะ ถ้าณตอนนั้นคุณไม่มีอาการ และการตรวจเนี่ยมันใช้เวลาตรวจไปแค่ไม่ถึงหนึ่งนาที โอกาสเจอยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใจสั่น อันดับแรกให้จับชีพจรตัวเองก่อนนะคะ ดูจนรู้ว่าแพทเทิร์นการเต้นของมันเนี่ยเป็นอย่างไร มีการเต้นเร็วกี่ครั้งต่อนาที หรือถ้ามันเต้นช้าเต้นกี่ครั้งต่อนาที มีอาการที่เต้นสม่ำเสมอไหม เต้นสะดุดมีอาการหยุดเต้นอะไรหรือเปล่า เพื่อตรงนี้จะได้เอาใช้คุยกับคุณหมอได้นั่นเอง
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ